จริงๆแล้วตอนที่อยากเป็นหมอฟันเนี่ย จะว่ารู้ตัวไหมก็ไม่เชิงนะครับแต่คงจะเป็นเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยพาไปหาคุณหมอฟัน ซึ่งเราก็เกิดประทับใจคุณหมอขึ้นมา พิสุทธิ์แสงอนนท์นะครับเป็นผู้อำนวยการอยู่ที่หมอพิสุทธิ์คลินิกทันตกรรมครับคลินิกนี้เนี่ยเราตั้งใจที่จะทำให้เหมือนกับว่าเป็นคลินิกที่มีความอบอุ่นเหมือนบ้าน ซึ่งคนไข้ที่มารับการรักษาเนี่ยจะเหมือนกับว่าเป็นเพื่อนเป็นญาติที่มาแวะหาหมอที่คลินิกแล้วก็ไม่ต้องมีความเกรงไม่ต้องมีความกลัวอะไร พอมาแวะหาหมอเสร็จทำฟันเสร็จปุ๊บก็กลับไปด้วยรอยยิ้มที่สดใสครับ เราต้องการทำคลินิกของเราเนี่ยให้มีความจำเพาะเล็กแต่มีความลึกและมีความเนียบอยู่ในคลินิกเรา ซึ่งตอนนี้เนี่ยทีมทันตแพทย์ของเราเนี่ยก็มีประมาณ 15 คน ทีมผู้ช่วยของเราเนี่ยเราก็มีแล้วเราก็จะมีการที่เราจะเหมือนกับประชุมกันทุกๆอาทิตย์พัฒนาไปเรื่อยๆ อย่างคุณหมอที่เข้ามาอยู่กับเรา 15 ท่านนะครับก็จะเป็นทันตแพทย์เฉพาะทางทุกสาขา ซึ่งของเราเองเนี่ยเป็นคลินิกก็จริง แต่ว่าศักยภาพของเราเนี่ย ทำได้เสมือนโรงพยาบาล เพียงแต่ว่าเรารับคนไข้นอนไม่ได้เท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าข้อดีของการเป็นคลินิกที่มีความเล็กลึกเนี่ยก็คือว่าเรามีความคล่องตัว โอเค ในเรื่องของเทคโนโลยีของทันตกรรมเนี่ยครับค่อนข้างมาล้ำละ คือเทคโนโลยีของทันตกรรมเนี่ยตอนนี้ก็จะมาในสู่ในเรื่องของดิจิตอลมากขึ้น ซึ่งสิ่งหนึ่งที่เราเข้ามาทำติดตั้งใหม่ก็คือ CT ครับ CT เนี่ยก็จะเป็นลักษณะเป็นเอ็กซเรย์3มิตินะครับ ซึ่งเราจะดูลักษณะของ3มิติ 3มิติก็เหมือนกับว่าเรามองทุกด้าน ซ้ายขวาหน้าหลังบนล่างเราเห็นหมด แล้วเราก็จะวางแผนตรงนี้ลักษณะเทคโนโลยีตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะไปประสานคู่กับ รอยพิมพ์ฟันของคนไข้ แล้วก็ไปออกแบบ ฟันของคนไข้ ซึ่งความแม่นยำความถูกต้องตรงนี้เนี่ยครับก็จะทำให้มีความเป๊ะมากขึ้น ในช่วงเวลาที่ว่างจากการทำฟันเนี่ยตัวผมเองผมก็ชอบที่จะทำอาหารครับ ก็จะโยงมาถึงว่าแล้วทำไมคลินิกของเราเนี่ยถึงต้องมีร้านเบเกอรี่ ตัวผมเองเนี่ยผมเป็นคนชอบกินขนม <laughs> ชอบทานขนม ซึ่งตัวเบเกอรี่เนี่ยนมเนยเนี่ยเราชอบ เราก็เลยที่จะเหมือนกับอยากจะทำร้านเบเกอรี่หรือว่าร้านกาแฟเนี่ยให้มีลักษณะที่ ถ้าคนชอบกินบ่อยๆเนี่ยจะกินยังไงเพื่อที่จะไม่ให้มันมีสุขภาพที่แย่ เบเกอรี่ครับมีอีกมิติหนึ่งนอกจากว่า เราได้รับของขวัญความอร่อยตรงนี้กลับไปบ้านแล้วเนี่ย อีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือเบื้องหลังคือ material ที่เราเอามาเนี่ยเป็นของคนไทยทั้งหมด ซึ่งก็จะมาจากภาคเหนือในเรื่องของกาแฟ ทั้งหลาย แล้วก็เป็นแหล่งที่เราเหมือนกับไปค้นหามาว่าตรงนี้เป็น ลักษณะที่ชาวบ้านเขาทำแล้วเขาก็นำส่ง ซึ่งตรงนี้ส่วนหนึ่งเนี่ยเราตั้งใจที่จะเหมือนกับอุดหนุนคนไทยกันเอง เพื่อกระจายรายได้สู่สังคม นะครับ ที่มีโควิดนะครับ เราติดตั้งเครื่องฆ่าเชื้อในอากาศเข้ามา เราจะมีการฆ่าเชื้อในอากาศเนี่ยตลอด 24 ชั่วโมง ก็คือไม่ใช่เฉพาะในห้องทำฟัน แต่รวมไปถึงว่าทั้งฟลอร์ของคลินิกเลย ที่คนไข้นั่งรอรับการรักษาแล้วก็จะมีการฆ่าเชื้อตลอดเวลา ทางคลินิกนะครับมีให้บริการการรักษาอะไรบ้าง จริงๆเราให้บริการการรักษาเนี่ยครบทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการรักษาเบื้องต้นทันตกรรมป้องกันอุดฟันขูดหินปูนมีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็งานถนัดเลยก็คืองานทันตกรรมเพื่อความสวยงาม ซึ่งงานทันตกรรมเพื่อความสวยงามเนี่ยก็มีทั้งวีเนียร์ทำครอบอุดฟันให้สวยๆยังไงเนี่ยนะครับ รวมถึงการจัดฟัน ทำจริงๆการผ่าตัดรากเทียม ทำนะครับทำ full mouth rehab อันนี้เราก็ทำนะครับสำหรับเคสที่จะต้องเหมือนกับว่า co กับการนอนโรงพยาบาลอย่างเงี้ยจริงๆเคสเหล่านี้เนี่ยเราก็มีทีมคุณหมอที่ทำเพราะอย่างที่บอกเมื่อกี้ครับว่าเรามีทีมทันตแพทย์ถึง 15 คน ซึ่ง เป็นคุณหมอเฉพาะทางเนี่ย การเดินทางมาที่คลินิกนะครับก็จะขึ้น คลินิกอาจจะตั้งอยู่ที่ รัชดาภิเษกตรงใกล้ๆกับรถไฟฟ้า ขึ้นมาประตูหนึ่งก็จะเจอคลินิกเลยครับสามารถมองขึ้นมาแล้วก็เห็นคลินิกเลย เดินมาไม่ทันเหนื่อยครับ เหงื่อยังไม่ทันออกก็ถึงคลินิกแล้วครับ